มาเน่ เนอเลยเนอมาด้วย เลยเนอมาด้วย
นั่งนี่ทำไมไม่รู้ นี่มาทำไมหรอ
มาดูดิไอ้นี่ไง
แม่ สวยมากอะแม่โห ลูกนี้สวยมาก
เอาเลยนะตกใจหันมามองอ่ะ ไปร้องเพิ่มทีเดียว
เนอเนอมาคนหนึ่ง
แม่โอ้ เนื้อกูเล่นใหญ่มาก
อ่ะอ่ะอ่ะสองสองคนสองข้างอ่ะ
หมุนหน่อยเยอะเยอะ แหมเอ้ย เดี๋ยวชูตรงนี้ก่อน
บาของคนมันบ้านี่แหละ
ยิ้มหน่อยหนึ่งสองสามอ่ะไม่ทำมีฮาร์ดไม่ทำเงี้ย
บาตามนี้
อ่ะไม่ทำเงี้ยไม่ทำเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
อ่ะไม่ทำเนี่ย
ไม่
เนอสอนแก
ไม่ทำ
อ่ะจ้าบทำจ้าบ อืมเขาสวยนางนิ่งใช่ สับ